ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับสำหรับทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ผมก็จะมา test เสียงนะครับรีวิวนะครับเป็นตู้ชุดลำโพงบลูทูธนะครับชุดนี้นะครับก็ยังไม่ ประกอบให้สั่งจองนะครับเพราะว่าผมยัง test เสียงอยู่นะครับก็คือยังเป็นที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับแต่คุณภาพเสียงที่จะทำออกมานะครับก็อยู่ในแนวที่ เพราะนะครับผมมีเบสนะครับผมในตู้ขนาดที่ไม่ใหญ่เกินไปและก็ไม่เล็กเกินไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับในตู้ชุดนี้นะครับที่ผมออกแบบมานะครับก็เป็นแนวบลูทูธนะครับ เป็นแนวมีเสียงเบสนะครับลูกเบสออกมาในระดับหนึ่งนะครับแต่ยังไม่แรงเกินไปนะครับแต่พูดถึงว่าถ้าฟังแล้วต้องบอกว่าเพราะแน่นอนนะครับในชุดนี้นะครับผม เพราะว่าผมออกแบบมาในชุดนี้นะครับก็จบไปที่นะครับ 1,900 บาทนะครับผมในชุดนี้นะครับเป็นดอก sub นะครับ แนวคู่เลยนะครับผมปกติผมจะทำเป็น6นิ้ว1ดอกและ5นิ้ว sub 5นิ้ว1ดอกแล้วครับแต่ว่าชุดนี้ผมแก้ไขมาเป็นชุดลำโพง sub 5นิ้วนะครับจำนวน2ดอกเลยนะครับผม sub ชุดนี้ก็จะออกเป็นแนวเสียงกลางด้วยนะครับผมจะกึ่ง sub กึ่งกลางนะครับดอก sub ที่ผมเลือกมานะครับ ครับก็ยังไม่ถือว่าทำวางขายได้นะครับแต่วันนี้ผมก็จะมา test เสียงรีวิวให้ดูนะครับเพราะว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับในชุดนี้นะครับ มันอยู่ที่ตัวนี้นะครับที่ผมเลยไม่มั่นใจนะครับที่จะทำให้ ลูกค้าที่ต้องการสั่งนะครับผมก็ยังไม่มั่นใจนะครับผมเลยต้องยังไม่ให้เปิดขายนะครับแต่ว่าจะมารีวิวเสียงให้ดูก่อนคร่าวๆนะครับผม ครับในชุดนี้นะครับ ตัวที่มันมีปัญหาจริงก็คือระบบบลูทูธนะครับในแอมชุดนี้นะครับที่ผมสั่งมานะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นแค่หนึ่งตัวหรือเป็นเยอะนะครับหรืออาจจะเป็นแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับแต่ผมไม่มั่นใจนะครับผมก็เลยสั่งตัวรุ่นใหม่มานะครับเพื่อที่จะเทสเสียงลองก่อนนะครับก่อนที่จะทำผลิตให้ขายได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ยังเกิดปัญหาตัวนี้อยู่นะครับในบลูทูธมีปัญหานะครับ แต่ในระบบเสียงนี้ผมว่าน่าจะ happy นะครับ ครับ ก็ เดี๋ยวเรามาชมคุณภาพเสียงด้วยกันเลยนะครับผม ว่าชุดราคา 1,900 นะครับ ผมทำปกติก็หลายๆเจ้าครับทำเป็นดอกเสียงกลางนะครับ 6.5 นิ้วนะครับแต่ผม ไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับผมเอา5นิ้วเป็นลำโพง sub นะครับ sub กึ่งเสียงกลางนะครับว่า ความต้องการของเรานะครับเพราะว่าเราต้องการมีเสียงเบสที่นุ่มพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังด้วยกันนะครับ
Yo, yo, yo. Mic check, mic check. Yeah. Gumagana ba to? Gumagana ba tong mic, man?
ครับเรามาฟังดูนะครับว่าเสียงเบสเราจะประมาณไหนนะครับ
Sing. Ako talaga, ako talaga. Kabilang banda kami ng hinahanap mo. Pamparam, pam, pam, pamparam, param, pam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pamparam, pam, Pam pam param param pam. Nagawa namin ito habang bilog din ang buwan, mga buwan. Good night.
Tapos na kayo?
Tapos na.
Salamat, hihina ka. Sorry, man. Sorry, man. Sorry.
Sorry po. 1096. Ako na muna. Sino?
Ako talaga, ako talaga.
Kabilang banda kami ng hinahanap mo. Pamparam pam pam pamparam param pam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam param pam. Nagawa namin ito habang bilog din ang buwan, mga buwan. Good night.
Tapos na kayo?
Tapos na.
Salamat, hihina ka. Sorry, man. Sorry, man. Sorry.
Sorry po.
Dude, pwede ba ako sa'yo rumektan? Sabi nung kaibigan ng kaibigan ko na hasla, hindi to basta-basta, mahirap maabot, mahirap makakolabo sa pera si Kuya Good. Ayoko sa pilitan, gusto ko yung natural. Pag ako nakulitan, gusto ko ng manakal. Biro lang, pero walang sinisino aming ka. 1096, Mandaluyong bayan ng mga buwang tulo.
1096. Ako na muna. Sino? Kabilang banda kami ng hinahanap mo. Pamparam pam pam pamparam param pam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam param pam. Nagawa namin ito habang bilog din ang buwan, mga buwan. Good night.
Tapos na kayo?
Tapos na.
Salamat, hihina ka. Sorry, man. Sorry, man. Sorry.
Sorry po.
Dude, pwede ba ako sa'yo rumektan? Sabi nung kaibigan ng kaibigan ko na hasla, hindi to basta-basta, mahirap maabot, mahirap makakolabo sa pera si Kuya Good. Ayoko sa pilitan, gusto ko yung natural. Pag ako nakulitan, gusto ko ng manakal. Biro lang, pero walang sinisino aming ka. 1096, Mandaluyong bayan ng mga buwang tulo.
1096. Ako na muna. Sino?
ครับในชุดนี้นะครับผมก็ได้ออกมาในแนวเสียงที่เพราะพอสมควรเลยนะครับผมก็น่าจะถูกใจนะครับในงบราคานี้นะครับแต่ผมขอนะครับผมขอทำรายละเอียดงานให้สมบูรณ์ก่อนนะครับผมแล้วค่อยวางขายกันนะครับก็คลิปนี้ก็มารีวิว test เสียงให้ฟังก่อนคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเจอ คลิปที่ลงตัวกว่านี้นะครับผมจะทำงานให้ลงตัวกว่านี้นะครับค่อยจะรีวิวขายให้นะครับผม ครับก็ ขอฝากผลงานนะครับในช่องวัฒน์ ออดิโอซาวน์ ชาแนล ด้วยนะครับผมฝากพี่น้องนะครับลุงป้าน้าอาครับกดกระดิ่งนะครับกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามผลงานนะครับไปเรื่อยๆนะครับผมและเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับผมขอฝากผลงานด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอ คลิปหน้านะครับผมก็น่าจะทำงานออกมาได้สมบูรณ์แล้วนะครับผมว่าสั่งเป็นรุ่นใหม่มาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะออกแบบตู้ให้เล็กกว่านี้นะครับในแนวเบสที่ ลงตัวกว่าชุดนี้แน่นอนนะครับชุดนี้ก็เป็นชุดที่ เปิดซิงก็ว่าได้นะครับ ครับก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม